ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับเข้าสู่ช่องมารวย Channel นะครับแล้วก็ขอกราบสวัสดีมิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับ สำหรับ วันนี้นะครับเราก็มาพบกันอีก ครั้งหนึ่งนะครับกับการพูดคุยกันเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ครับซึ่งวันนี้นะครับเราก็ยกตัวอย่างเหรียญมา สามชนิดนะครับสามแบบนะครับซึ่งมีชนิดละสิบ บาทชนิดละ ห้าสิบ สตางค์แล้วก็ชนิดละ ยี่สิบห้า สตางค์นะครับซึ่งเป็นเหรียญที่ หายากติดลำดับหายากทั้งสามเหรียญนี่ครับแล้วก็มีราคาประเมิน เหรียญ ยู เอ็น ซี ที่ สูงนะครับสำหรับเหรียญทั้งสามเหรียญนี้นะครับก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะมา เรื่องราวของเหรียญทั้งสามแบบนี้นะครับเราก็อยากจะขอกราบขอบพระคุณพี่ๆน้องๆนะครับที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งสั่นติดตามนะครับให้กับช่องมารวย Channel นะครับเพื่อที่จะได้เป็น กำลังใจในการ หาข้อมูลนะครับเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์มาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับ เรามาเริ่มกันที่เหรียญแรกนะครับเป็น เหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับเป็น เหรียญหายากติดลำดับ ต้นๆของ เหรียญหายากเลยนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับซึ่งก่อนที่เราจะไปฟัง การประเมินราคานะครับเราก็ควรจะมารู้จักข้อมูลของเหรียญกันก่อนนะครับข้อมูลของเหรียญนะครับเป็น เหรียญกษาปณ์ครับอลูมิเนียมบอนซ์นะครับราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ ยี่สิบห้า สตางค์นะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับสิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก หนึ่งจุดเก้า กรัมนะครับ ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า ภูมิพลอดุลยเดชส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่เก้านะครับขอบเหรียญนะครับขอบเหรียญด้านนอกนี้ก็จะมีลักษณะเป็นรูป เฟืองจักรนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับก็จะเป็น พระบรมธาตุเจดีย์นะครับวัดพระมหาธาตุนะครับวรมหาวิหารนะครับส่วน ด้านบนนะครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับตามด้วยปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศ สองพันห้าร้อย สามสิบ นั่นเองนะครับด้านล่างนะครับก็จะเป็นตัวเลขบอกราคานะครับ โดยที่จะมีข้อความคำว่าสตางค์นะครับ อยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับสำหรับเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ รุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ ห้าล้านนะครับ หนึ่งแสนแปดพัน เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตออกมาที่ค่อนข้างจะน้อยนะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็น นักสะสมมือใหม่นะครับ ได้เริ่มสะสมแล้วก็ได้รับทราบข้อมูลกันนะครับ เกี่ยวกับเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ นี้นะครับ จึง อยากจะบอกกล่าวนะครับว่าควรจะเก็บเหรียญแบบไหนนะครับ ซึ่งภายในอนาคตข้างหน้าครับไม่แน่ไม่นอนครับเหรียญกระสาบถึงแม้จะเป็นเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ครับอาจ จะทำให้ท่าน ได้รับทรัพย์ก้อนโตกันก็เป็นได้นะครับ ส่วนราคาที่ประเมินไว้นะครับ ณ ปัจจุบันนี้นะครับ ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ สองร้อย บาทนะครับสำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ มาดูกันอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เป็นเหรียญชนิด ห้าสิบ สตางค์นะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ซึ่งมียอดผลิตออกมาที่ น้อยกว่าเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ เราก็มาดูกันที่ข้อมูลของเหรียญกันก่อนนะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญกระสาบครับชนิดอลูมิเนียมบอนราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ ห้าสิบ สตางค์นะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สิบแปด มิลลิเมตร น้ำหนัก สองจุดสี่ กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวาส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า ภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ส่วนด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่เก้านะครับ ขอบเหรียญด้านนอกนี้นะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นรูปเฟืองจักรนะครับ ส่วน ด้านหลังของเหรียญนะครับ ตรงกลางเหรียญก็จะเป็นพระเจดีย์นะครับ วัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับ ด้านบนนะครับ ก็จะมี ตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ ตามด้วยปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อย สามสิบสี่ นั่นเองนะครับสำหรับ เหรียญ ห้าสิบ สตางค์นะครับ รุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ สี่ล้านนะครับ หกแสนหกหมื่นสามร้อยแปดสิบ เหรียญนะครับ ซึ่งมียอดผลิตออกมาค่อนข้างก็นั่นก็คือเหรียญนี้ครับ เป็นเหรียญหายากติดลำดับที่ สอง นั่นเองนะครับสำหรับชนิด ห้าสิบ สตางค์นะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำข้อมูลนะครับ ให้กับพี่ๆน้องๆนักสะสมเหรียญที่เป็น นักสะสมมือใหม่นะครับ ได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันไว้นะครับ เผื่ออนาคตข้างหน้านะครับ ราคาเหรียญกษาปณ์นะครับ ซึ่งมีข่าวออกมาต่างๆนานานะครับว่าเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้านี้ได้มีการ เรียกเก็บคืนไปเป็นจำนวนมากแล้วนั่นเองนะครับ ภายในไม่กี่ปีข้างหน้า ราคาก็อาจจะสูงขึ้นกันอีก เป็นหลายเท่าตัวกันเลยนะครับ ส่วนราคาประเมินไว้ณปัจจุบันนี้นะครับ ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ สามร้อย บาทนะครับสำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ มาดูกันที่เหรียญสุดท้ายนะครับ เป็นเหรียญ สิบ บาทนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบเอ็ด นะครับ ซึ่ง ลักษณะของเหรียญก็ยังสวยงาม ซึ่งเป็นเหรียญหายาก ติดลำดับต้นๆเหมือนกันนะครับกำลังเป็นที่นิยมครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ เราก็มาดูกันที่ข้อมูลของเหรียญกันก่อนนะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญกษาปณ์ครับโลหะสองสี สีขาวและสีทอง ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ สิบ บาท ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบหก มิลลิเมตร น้ำหนัก แปดจุดห้า กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวาทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่เก้านะครับ ขอบเหรียญด้านนอกนี้นะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นรูปเฟืองจักรสลับเรียบนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับ ตรงกลางเหรียญก็จะเป็นพระปรางวัดอรุณราชวนารามนะครับ ส่วนด้านบนนะครับ ก็จะมี อักษรเบลครับ ซึ่งมีความหมายบอกว่าสิบ ซึ่งอักษรเบลนี้นะครับ จัดทำขึ้นมาเพื่อ อำนวยความสะดวกแก่ผู้พิการทางสายตานั่นเองนะครับ ด้านล่างของเหรียญนะครับ ก็จะเป็นตัวเลขบอกราคาครับ โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับ คั่นอยู่ตรงกลางระหว่าง ตัวเลขทั้งสองนะครับ ส่วนด้านขวานะครับ ก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทย และด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็นปีพศที่ผลิตนั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับสำหรับ เหรียญ สิบ บาทนะครับ รุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ เก้าแสนนะครับ แปดหมื่น เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตออกมาที่ค่อนข้างจะน้อยนะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อีกแนวทางหนึ่ง ที่อยากจะมาแนะนำครับ ซึ่งเหรียญ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นี้ครับ ก็มีราคาซื้อขายกันแล้วนะครับ ณ ปัจจุบันซึ่งเป็นราคาที่ค่อนข้างจะสูงกันพอสมควรเลยนะครับ ส่วนราคาที่ประเมินไว้นะครับ ณ ปัจจุบันนี้ราคาประเมินเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ อยู่ที่ สองพัน บาทนะครับ สำหรับราคาเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้ ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม ท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตมาให้ท่านรับชมกัน สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าหากว่าข้อมูลของเหรียญผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ คลิปหน้าคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเหรียญแบบไหนมาให้พี่น้องๆได้รับชมกัน โปรดติดตามกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมารวย Channel สวัสดีครับ